ใครจะไปนึกอะไปเที่ยวรีสอร์ท คือเขาก็สวยงามถูกไหมโครงสร้างเขาอะ
ใช่
ก็ไปถ่ายรูปตรงระเบียงแล้วไปยืนแค่ใช้คำว่าแค่นะ12 คนเองอะ คือไม่ได้หลายสิบคนนะ ไปยืนถ่ายรูปแล้วช่างภาพอยู่ด้านล่างที่คุณปิ๊กบอกอะแล้วก็ถ่ายยิงขึ้นมาใช่ไหมคะ12 คนบนระเบียง เห็นไหมคะใครจะไปนึกอะว่ามันไม่แข็งแรง
เนี่ยโอ้โห
ใครจะไปนึกอะคุณ แล้วเป็นรีสอร์ทด้วยนะไม่ใช่ตึกเก่านะ ถล่มลงไป
จังหวะนั้นน่ะแต่ละคนไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าที่กำลังทำอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยก็คือฉีกยิ้มเยอะๆ
ใช
ให้ช่างภาพที่อยู่ด้านล่างถ่ายรูป
่ ใช่ ถ่ายรูป คือไม่ใช่ว่าโหมกันเป็นยืนหลายสิบเป็นร้อยคนไม่ใช่12 คนแล้วถล่มอ่ะแปลว่าโครงสร้างนี่โอ้โหออกแบบผิดวิธีแน่ๆลงมาเจ็บเลยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่อสม.นะคะไปเที่ยวแถวหางดงเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะ กู้ชีพตำบลบ้านแหวนนะคะกับกู้ชีพหางดงลงพื้นที่ตรวจสอบรับคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลหางดงกับโรงพยาบาลเชียงใหม่ ถึงมือหมอหลายคนเลยอะค่ะ เราไปคุยกับคุณศรีอัมพาวงกุฎอายุ 63 เป็นอสม.หมู่ 9 นะคะอยู่ที่เมืองต้นเปาสันกำแพงเชียงใหม่หนึ่งในคนเจ็บ
เป็นไงฮะ
บอกว่าชาวคณะ มาจากเมืองต้นเปาเดินทางอบรมสัมมนาที่รีสอร์ทนี้ค่ะวันที่
ไปยืนถ่ายรูปเหรอครับ
3 กุมภาพันธ์ตั้งแต่ช่วงเช้ากำลังเก็บของจะกลับแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเป็นปกติแล้วระเบียงที่เห็นสวยงามตกแต่งดีเพราะเป็นรีสอร์ทท่องเที่ยว สุดท้ายมันถล่มลงมาไม่มีใครคาดคิดคนข้างล่างก็ไม่รู้ ไม่มีป้ายเตือนด้วยนะ ไม่มีป้ายเตือนบอกห้ามยืนถ่ายรูปเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่มี โอ้โหปักปักปักตกลงมาแต่ละคน โอ้บางคนนี่เจ็บหนักบางคนนี่เจ็บข้อเท้าอย่างพี่ที่ให้ข้อมูลน่ะเจ็บข้อเท้าสองข้างเลยนะคะฟังพี่ศรีอัมพาค่ะ
ไปยืนที่ระเบียงกันนะคะ
ไปยืนถ่ายรูปเหรอครับ
อ๋อ
อืม
แล้วเปิ้นก็บ่มีป้ายบอกว่าห้ามนี้
อืมอืม
อ๋อ
อ๋อ
ลงขึ้นเลยเจ้า
อืมทีนี้เจ็บอยู่ห้องแม่
อันนี้สองครั้ง
เออครับผม แล้วแม่เขาโฮปมันมีป้ายอย่างเตือนกับบอกให้ไปยืนตรงนั้นอ่ะ
บ่มีค่ะ
อืม
โหร้อนถึงท่านรองผู้ว่าเชียงใหม่คุณทศพลเผื่อนอุดมนะคะตรวจสอบจุดเกิดเหตุเลยอะค่ะ คือตอนนี้ปิดการใช้งานชั่วคราวคือดูจากภายนอกก็รู้เป็นรีสอร์ทสวยอะค่ะ และจุดนี้ต้องตำรวจตรวจสอบก่อนนะคะว่ามีการขออนุญาตโยธาธิการผังเมืองก่อสร้างเป็นอาคารประชุมถูกต้องไหมรายละเอียดมีมาว่าถูกต้องแต่เห็นบอกว่าต่อเติมระเบียงนะคะ เนี่ยค่ะระเบียงที่ถล่มไปแล้วมีการต่อเติมประมาณ1 เมตรยาว3 เมตรซึ่งไอการต่อเติมไม่รู้ว่าขออนุญาตไว้หรือเปล่า เพราะต่อให้ต่อเติม จะมากจะน้อยต้องขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ รับน้ำหนักไม่ไหวอ่ะมันถล่มลงมาแบบนี้ค่ะ เป็นการก่อสร้างถูกหลักวิศวกรรมหรือไม่แต่ดูทรงถล่มง่ายแบบนี้ไม่น่าจะถูกอะค่ะ ตอนนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านแล้ว5คนรอดูอาการต้องแอดมิดอีก3คนนะคะที่โรงพยาบาลหางดงแล้วก็ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมออีก1คน อีก3คนหนักมากค่ะ ต้องส่งต่อที่โรงพยาบาลลานนาเพราะว่ากระดูกขาหัก1คนเจ็บที่คอ1คนเจ็บที่สะโพกอีก1คนค่ะ ไปฟังท่านรองผู้ว่าค่ะ
แล้วก็เข้ามาตรวจแล้วก็เห็นชัดเจนว่า ลักษณะทางหลักวิศวกรรมเนี่ยทางเนี่ยเจ้าหน้าที่ของ วิศวกรของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดได้เข้ามาแล้ว ดูว่าเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็น่าจะ ยังไม่ถูกหลักเท่าไหร่นะ ก็เลยมีการให้สั่งระงับการใช้อาคารไปก่อนแล้ว เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ หรือมีวิศวกรต้องมาลงมาดูแต่ในภาพรวมเนี่ยมีการอนุญาตถูกต้อง ในรายละเอียดอาจจะดูว่าตรงไหนที่แล้วก็ให้การรับรองอีกครั้งหนึ่งว่าปลอดภัย
ทางสภ.หางดงอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานนะคะเรื่องการขออนุญาตต่อเติมอะค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าไม่มีการขออนุญาตก็ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเป็นอันตรายแบบนี้ค่ะ
โอ้โหน่ากลัวเนอะ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะเป็นมุมหนึ่งที่แบบยืนหลายๆคนได้แล้วก็ถ่ายลงมาจาก
ใช่
อยู่ข้างล่างถ่ายเสยขึ้นไป
ก็เห็นทั้งอาคาร
โอ้โหนี่
ค่ะ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยโดยไวนะครับ